เฮ้ย เจ้าหมีนักรบที่แท้จริง คือเจ้าหมีเห็นหมีไหม น้องๆเห็นหมีหรือยัง ฮ่าหมีโชกุน สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา channel ครับผม วันนี้มีกิจกรรมอะไรมาดู มาให้ดูไม่ใช่มาดู นึกถึงกิจกรรมใหม่ให้นึกถึงพี่ต่อกันด้วยนะครับ วงแหวนเวท มือสังหารครับผม ปกติวงแหวนเวทไม่ค่อยมี skin เนาะคราวนี้มีไม่ใช่ไม่ค่อยมีฮีโร่ วันนี้มีฮีโร่มาด้วยเว้ย ก็น่าจะมาพร้อมไม่พร้อมเล่นเลยไง ก็มีทั้ง แบบ ฮีโร่และ skin เนาะโอเคฮะ เดี๋ยวเรา ไปดูรายละเอียดกันหน่อย เขาบอกว่า เพียง 60 คูปอง โอ้โห มาค่อนข้างสุ่มแพงเลยนะ สะสมมีดสังหารเพื่อนำไปแลกของรางวัลที่ร้านค้าได้ มาพร้อมแพ็คคัมภีร์ขั้นสูง 300 ลดเหลือ 150 คูปอง ซื้อได้แพ็คเดียวนะครับ ระยะเวลากิจกรรมวันที่ 8 พฤษภาคม 2565 ถึง 14 พฤษภาคม 2565 ครับผม ระยะเวลาประมาณ 6 วัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีฮีโร่มี skin อะไรกันบ้างนะ ไปเข้าไปปุ๊บ แตะเข้าไป โอ้โห หน้าตากิจกรรมเหมือนปกติ เดี๋ยวไปอ่านกฎกันหน่อย อ่ะ มาดูกฎกัน วันนี้ วันที่ 8 ใช่ไหม วงแหวนเวทมือสังหารครับผม ก็เขาเขียนไว้นะว่ากิจกรรมเริ่มวันที่ 8 จบวันที่ 14 นะพฤษภาคม 2565 เริ่มต้นที่ 60 คูปอง skin หรือฮีโร่ถาวรมีโอกาสออกถึง 0.98 โอ้โห ก็เกือบ 1% เลย แล้วก็มีดมือสังหารมีโอกาสออก 68% ก็ค่อนข้างออกเยอะเลยนะ แล้วก็ อีโมจิ แล้วก็เอฟเฟกต์ แล้วก็ชิ้นส่วน rune ออก 31.02 ก็มีโอกาสจะออกพวกนี้เหมือนกันเนาะ ไปดูกันมีฮีโร่อะไรบ้างอะไปลุย อ๋อ มีนี่พระเอกของงานคือ พระเอกของกิจกรรมนี้ก็คือ มูราดนะ ก็เป็น skin แบบระดับ limited สีส้มครับผม ก็ถือว่าหล่อเหลาเอาการไม่เบานะ skin นี้ พี่ก็ยังไม่มีเลย skin นี้ มาดู skin ถัดไป skin
Pursue perfection,
เยน่า
but seek suitability and
skin ยีน่านั่นเอง Capital Resident ก็เป็น skin limited สีส้มเหมือนกันนะครับ ก็สวยนะ skin นี้ แล้วก็ skin ถัดไปก็เป็น skin ของคิวเลน อ้าว ทำไมไม่ขึ้นวะ รูป ฮะ <laughs> มันขึ้นรูปแล้วกันนะ เอฟเฟกต์โมเดลทำไมไม่ขึ้นวะงง ก็เป็น skin ระดับ limited สีส้มเนาะ ก็ถือว่าสวยอะ แล้วก็มี ซูก้า หมีจอมพลัง เป็น skin ซูก้าโชกุน อันนี้พี่ก็ยังไม่มี คิวเลนเมื่อกี้ก็ยังไม่มี อันนี้ก็เป็น skin ระดับ limited สีส้มเนาะ โอเค แล้วก็ skin สุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด ก็เป็น skin ของเพลนนะ เพลน Vampire Doctor อันนี้ skin นี้มากับ Valor Pass เนาะ อันนี้มากับ Valor Pass ก็ใครยังไม่มีก็มาตามเก็บได้ ก็ถือว่านี่เป็นรางวัลใหญ่ของ Valor Pass เนาะ <laughs> แล้วก็ มีฮีโร่มาด้วย ก็มีนั่นแหละ ยีน่า มูลาด คิวเลน ซูก้า แล้วก็เพลน ไม่ต้องดูนะ ฮีโร่เราเคยเห็นกันละ แล้วก็มี อันนี้มา มีดสังหาร มี1อัน 2อัน 3อัน ไม่มี4อัน มี5อันเลย แล้วก็มี20อันเลยฮะ เดี๋ยวไปดูกันวันนี้ เราจะ มีดวงบ้างหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราไป ซื้อแพ็คหน่อย ซื้อแพ็ค ซื้อแพ็ค ก็เป็นแพ็คลดราคาแพ็คแรกเนาะ 150 คูปองจาก 300 ซื้อได้1แพ็คนะ จัดไป จัดไปฮะ ลดราคา1แพ็คเนาะ ปึ๊บ เปิดมา ปั๊บ มาเปิดให้ลุ้นเพื่อ ไปเดี๋ยวเราไป เปิดแบบ 5 ครั้งให้ดูก่อน <laughs> ว่าอัตรามันอ่ะจะออกไหมนะ ขอลุ้นหน่อยแล้วกัน ไม่เคยเปิดแล้วแบบทีเดียวออก skin นานแล้วน่ะ อยากได้มั่งจัง เขียนรูปอะไรเด็กเขียนรูปมีดไหมรูปมีด วาดเป็นรูปมีด จะมีจินตนาการเป็นรูปมีดไหมเดี๋ยวดูปึ๊บ แป๊บแป๊บวาดเป็นรูปมีดดาบฟืบฟืบปึ๊บปึ๊บ มีแบบ ความอำมหิตด้วย ไป ขออนุญาตลุ้นนะ หลับตาแล้วก็เอามือปิดหน้าจอ ฟังเสียง อุ้ย เสียงอย่างนี้ไม่มี skin แน่นอน โอ้ย ค่อยๆแง้มนะน้องๆ แง้มหน่อย แง้ม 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 โอ้โห โอ้โห ดวงดีเกิน อะไรเนี่ย 3 อัน พอจะมีลุ้นไหมวะ อ่ะ ลองหน่อยก็ได้นะ ลองต่อ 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 เดี๋ยวลองทีละครั้งบ้างแล้วกัน ไม่รู้จะออกป่ะนะ โห ออกยากว่ะ มี3อันแล้ว โอเค ลองทีละ1บ้างอะ เขียนออก3อัน สุ่ม5ออก3 เขียนเป็นรูปดาวกระจาย มีศิลปะหน่อยอะ ทีละ1 โอ้โห รูน โอ้โห บ้าบอ ไป เขียนคำว่าผอบอดีกว่าผอบอ ไป จะออกมีดหรือเปล่า เฮ้ย เฮีย ยังไง 3 อัน โห บ้าไปแล้ว อัตรา60 มา ไม่ต้องเขียนอะไรละ อัตรา68 ดูดิ ยังไงเนี่ย น้องๆ น้องๆว่า ยังไง โอ้โห ได้มาอันนึง ไปต่อ เอา โอ้ ไป ออกมากกว่า1มั่งปะวะ โห ดวงขอให้ดวงดีบ้างเถอะ โอ้โห 5 อัน โห ออกทีละอันเลยวะ อ่ะ ก็ยังดีที่ยังออกเนาะ ออกเยอะกว่าได้ไหม ฟึบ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  ฝนให้เต็มเต็ม โอ้ โน ทำไมมันเกลืออย่างนี้ โอ้โห ไม่ออกเยอะเลยว่ะ ออก5อันสักหน่อยได้ไหม ขอ5อันได้ไหมครับ 5อันได้ไหม ไป สู้ต่อไอ้น้อง อือหือ อือหือ เฮ้ย ก็ออกอยู่นะ ทีละ1เว้ย เฮ้ย ไปต่อ สู้ต่อ สู้ต่อ ออก5อันมานี่เฟี้ยวเลยนะ ไม่ได้เลยยาก 20 นาทีป่ะ โชว์เด็กๆมันไป 20 อันป่ะ 20 รูนอีส <laughs> อัตราแบบแย่ เฮ้ย ได้ปะเนี่ย เฮ้ย ขอแบบเยอะกว่า1อัน เยอะกว่า1อัน เยอะกว่า1อัน เอามือปิดได้ไหม ลุ้นลุ้นลุ้น อื้อหือ น้องๆเห็นแล้วพี่ยังไม่เห็น โหย ออกสกินบ้างก็ได้ป่าวะ ยาก โอ้โห เกลือจัดจัด เอาวะ เอาวะ สู้ต่อ สู้ต่อไป ดูดีออกทีละ1ตลอดเลยอะ ดีเนี่ยมีคัมภีร์ขั้นสูงบ้างเก็บไว้บ้าง โอ้ย ลุ้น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  โห คัมภีร์ไม่แบบพุ่งออกมาบ้างเลยวะ โอ้โห รูน จบละชีวิต เอาวะ ไปปะ โห อัตรามันก็นะ อย่างว่านะอะ ลุ้น โห ออกมากกว่า1อันสักทีได้ไหม ออกอะไรน้องๆเห็นแล้วพี่ยังไม่เห็นพี่เอามือปิดไว้อยู่แง้มแง้มแง้ม แง้ม โอ้โห ออกรูน ตอนนี้มี8อันนะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ มันมีแพ็คลดราคาอีกเปล่าวะ ไม่มีแล้วมั้งเนี่ย ไม่มีรถแล้วอ่ะ อ๋อมีอันนี้ว่ะ ซื้อถูกกว่านิดนึง ได้กี่อันวะ 5 อัน โอ้โห ลดถูกไปนิดนึง ถูกไป6คูปอง ไปไปไป เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ออกยากจริง เขียนคำว่าต่อ เขียนชื่อต่อ เอา ได้สักสกินหนึ่งป่าวะวันนี้ อ่ะ ลุ้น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  ทีนึง ทีนึง อ๋อหือ ออกอะไรน้องๆ พี่เอามือปิดไว้อยู่ แง้ม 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 โอ้โห ไอสัตว์ อะไรเนี่ย โอ้โห เอาไงดี มันจะเสียเต็มไปเลยนะ แต่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคน้องๆ คราวนี้แบบหมดแล้ว ต้องเข้าเนื้อแล้ว ลองดูนะ ไป ทีละหนึ่งมันเหมือนไม่ค่อยคุ้มแล้วว่ะ เสียเท่าไหร่นี่ 48 คูปอง โห ไป โอ้ ไปไปไป มาดูความเกลือหรือว่าจะดวงดีอะ ขอมือปิดได้ไหม ทำไมมันออกรูนติดๆ2ครั้งเลยวะ ออกอะไรน้องๆ จบไหม จบไหม กิจกรรมนี้จบยัง จบเหอะ จบเหอะ แง้มๆหน่อย โห ได้มีดมาว่ะ โห เนี่ย มันแลกต่ำสุดอะ1อันไง ขออีกทีนึงแล้วกันอะ เสียเต็มแล้ว60แล้วนะ ขออีกอันนึงมาจบ โอ้โห ออกทีละหนึ่ง ขออนุญาตนะมือปิดนะ แง้ม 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 ออก skin ไหม skin ไหม มีดาบหรืออะไร อึ๊บ เสียงแบบนี้ต้องให้ลุ้นอีกแล้ว ค่อยๆแง้มหน่อยนะ จบไหม จบไหมครับ โอ้โห ออกรูนเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห เหี้ยขาดอีกอันเดียวเอง หมดแล้วนะ คราวนี้แหละ นี่กูสุ่มหมดแล้วนะ โอ้ย อยากได้ skin ไง เอาอะไรดี อุ้ย ออกไหม ออกไหม ให้ออกก่อน โอ้ย น้องๆ เห็นยัง ดวงจะซวยขนาดไหนบ้างวะ เฮ้ย ออกเพชร คืออะไรอ่ะ ออก skin ซ้ำเหรอ หรือออกตัวละครซ้ำ พี่มองไม่ทัน โอ้ เหี้ยขาดเหรียญเดียวเองอ่ะ ไอสัตว์กูปองไม่พอละ แป๊บนึง ว้า น้องๆ โคตรเกลือเลยว่ะ มาทีสุดท้ายไม่ปิดตาแล้วอ่ะ ออกเถอะ จบได้จบจบ จบไหม จบไหม ขู่ดูดิ คือแบบออกทีละ1อันนะเว้ย <sighs> ก็ถือว่า10อันเนาะ ไปแลกได้แหละ อ่ะ เดี๋ยวเราไป คือแบบไม่น่าเลยว่ะกูฝืน เล่นจนได้ skin ก็ไม่มีดวงด้วยนะวันนี้ จริงๆ ถ้าคนมีดวงก็น่าจะได้แล้วอะ เนี่ยมันแลก10อันเห็นปะ คุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าก็มาเล่นเป็นแนวทางให้ดูแล้วกัน ออกอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งตลอดเลยอะ พี่ก็ไม่รู้จะแลก skin อะไรเลยวะ แต่ก็คงต้องแลกที่เป็น10อันนะ เพราะว่าโห15ตอนแรกคิดว่าแบบมูลาดอะไรเงี้ย แม่งออกยากว่ะ เหรียญมันอะแบบออกทีละ1ถ้ามันออกทีละ2หรือทีละ3ทีละ5สักหน่อยนะ ก็คือแบบพี่ไม่มีดวงไงวันเนี้ย คือแบบจะออกทีละ1เหรียญตลอดเลย ก็แลกเลยแล้วกัน แต่แป๊บนึงนะ พี่คิดก่อนว่าพี่จะเอาอะไรดี พี่ไม่มี skin หมีโชกุนหรือว่าเอา skin คิวเลนดีวะ แป๊บนึงนะ โอเค งั้นเอาเป็น skin หมีแล้วกันเนาะ พี่แบบ ไม่เคยมีเหมือนกันเนาะ skin แต่ skin คิวเลนพี่มีเยอะแล้วไง แต่ skin หมีพี่ยังไม่ค่อยมีแบบแรงๆงั้นพี่เอาเป็น หมีแล้วกัน โอเค เอาเป็นหมีซูก้าเนาะ เฮ้ย เจ้าหมีนักรบที่แท้จริง คือเจ้าหมี เห็นหมีไหม น้องๆเห็นหมีหรือยัง ฮ่า หมีโชกุน ก็โอเค เดี๋ยวพี่จะคำนวณให้แล้วกันว่าพี่หมดไปเท่าไหร่เนาะ เซฟรูปก่อน นี่ขนาดมีคัมภีร์ขั้นสูงนะเว้ย เอ้า พลาดเลยกู จะกดอวดเพื่อน โอเค เดี๋ยวพี่พาไปดู skin นี้ พี่ไม่เคยมีเหมือนกัน ไป เดี๋ยวไปดูรีวิว skin หมีซูก้าโชกุนกันครับผม โอเค เรามาดูเอฟเฟกต์ skin ซูก้าโชกุนกัน พี่ก็เพิ่งเคยมีนะ ก็เป็นหมีใส่ชุดโชกุนนั่นเอง ก็รวมๆก็โดนไปประมาณสักไม่เกิน500อะน้องๆ นี่ คือไม่เกิน500นี่คือแบบมีคัมภีร์ขั้นสูงอยู่ด้วยนะ คือถือว่าพี่แม่ง ซวยจริงๆ วันนี้แบบซวยจริงๆ คือเปอร์เซ็นต์ 68% น่ะ คือแบบอะไรกันเนี่ย ออก rune แบบติดกันเลย ถือว่าวันนี้ไม่มีดวงจริง ถือว่าซวย คือจริงๆ ถ้าคนมีดวงก็น่าจะสุ่มออกทุกเหรียญ แล้วก็สุ่มทุกครั้งแม่งออกเหรียญเดียวตลอดเลยอะ คือปกติก็ไม่เคยซวยขนาดนี้เนาะ แต่ก็แบบฝืนอะ ฝืนเอา skin ก็เลยต้องแบบ เจ็บนิดนึงอะ เจ็บ แต่ก็ skin นี้ก็ไม่เคยมีว่ะ ก็มาให้น้องๆดู ตีปกติ เห็นแล้วอยากเล่นหมีเลยอะ มีหมีให้พี่เล่นไหมน้อง <laughs> นี่ตีปกติ skill แรก มันก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้เนาะ ดูดิ ม่วง 1 2 3 เห็นไหม skill 2เป็นการ กิ้ง กิ้ง เห็นไหม กิ้ง ฟึบ ปึ๊บ กิ้ง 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 รอดได้ทะลุได้นะ ตัวหมีเนี่ยมันดูแบบ มี skill ในการแบบอันนี้เยอะเหมือนกันเนาะ ulti ป้อมหมูเป็นสีแดงๆว่ะ ป้อมฝั่งตรงข้ามมันก็เป็น ยีน่านะเห็นป่ะ ยีน่านี่ก็ใช้10ดาบเหมือนกัน10มีดเหมือนกัน10ใบมีดเนาะ เขาเรียกว่าอะไรวะใช่ใบมีด โอ้ถือว่าแบบ ดวงไม่ดีแต่ไม่เป็นไรครับมาเล่นเป็นแนวทางแล้วกันก็ขอให้โชคดีกว่าพี่แล้วกันเนาะ ตอนแรกกะว่าจะเก็บคัมภีร์เอาไว้แบบแลกพวก skin extreme เนาะแต่มันแบบ มันก็ต้องใช้อะ นี่ถ้าไม่มีคัมภีร์ขั้นสูงนี่คงหมดเป็นหมดอาจจะหมดแบบ อาจจะหลายร้อยกว่านี้นะ ก็ถือว่าสวยนะ มาดูเอฟเฟกต์ skin เยน่าฝั่งนู้นบ้างไหม ไป สวยอยู่แล้วนี่ skill แรกนี่ ชาร์จด้วยชาร์จเอ้า ตีเพื่อนๆดูหน่อยปึ๊บ ปึ๊บนี่นี่นี่ ตีตีลำสักทีดิ นี่ลำ ปับปับก็ถือว่าสวยนะ skin เยน่าเนาะ นี่นี่นี่ดู โอ้ติดใบติดใบ ปับปับ ถือว่าโอเคนะแลก10นี่ลำ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ประมาณนี้นะครับน้องๆแล้วก็ขอบคุณนะน้องๆที่ติดตามครบ 6,000 subscribe แล้วใช่ไหมพี่ๆบอกว่าจะมาแจกคูปองเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันว่าจะมาแจก อาจจะมาแจกตอน stream เนาะก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ด้วยนะเพราะเวลาพี่ stream อ่ะ ก็จะได้ขึ้นกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเดี๋ยวพี่จะมาเล่นกิจกรรมใน stream อ่ะก็ไม่ได้แจกมากมายหรอกเนาะก็แจกเป็นเพื่อแบบ ก็บอกว่าจะแจกนิดๆหน่อยๆก็จะแจกให้น้องๆเอาเพื่อไปเล่นกิจกรรมกันนั่นแหละให้แบบ หลายๆคนหน่อยแล้วกันเนาะแต่แบบทั่วถึงกันนะ ก็พี่ช่องพี่ก็ไม่ได้ช่องคนรวยมีเงินอะไรสปอนเซอร์ก็ไม่มีแต่พอไหนๆพี่ก็พูดไปแล้วว่าพอครบ 6,000 แล้วพี่ก็จะทำกิจกรรมเนาะ มีแบบแบ่งปันคูปองให้น้องๆอ่ะอย่าเรียกว่าแจกเลยเรียกว่าแบ่งปันคูปองให้น้องๆไปเล่นกิจกรรมเนาะ ใครที่พอมีเงินในการเติมกิจกรรมก็ เสียสละให้พวกน้องๆที่เขาไม่มีแบบให้เขามีโอกาสได้รับ คูปองเอาไปเล่นกิจกรรมนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าพี่ stream หรือถ้าพี่ทำอันนั้นเมื่อไหร่อ่ะพี่จะขึ้น stream ไปแล้วกันว่าแบบ แบ่งปันคูปองให้น้องๆเนาะแจกให้ไปทำกิจกรรมกันโอเค สบายสบายสไตล์เราครับผม วันนี้รู้สึกแบบโอ้กูตอนแรกจะเล่นแค่เป็นแนวทางไปไปมาๆแบบ ถลำตัวเวลาถลำตัวทีไรก็จะเจ็บหนักทุกที เห็นมันเป็น skin ที่มันแบบไม่มีแล้วด้วยไงแบบยังไม่เคยมีก็เลยเล่นเนาะโอเคครับประมาณนี้ สบายสบายสไตล์เรา ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะ ปั๊ม โอ้ก็สวยอยู่นะ สกินหมีโชกุน อุตส่าห์เก็บคัมภีร์ตั้งนานไปวันนี้แหละ คือแบบไอ้เหี้ยแม่งจะออกอยู่แล้วไอ้สัตว์แบบกะจะออกพอดีกลายเป็นแบบ โอ้โหบ้าบอแล้วมันสุ่มทีละ60คูปองด้วยมันก็เลยดูเยอะอะน้องๆเนาะใครสุ่มได้สกินอะไรออกอะไรแล้วพี่ก็เลยไม่รู้เลยว่ามันออกอะไรวะไอ้ตัวสุดท้ายที่มันออกเป็นเพชรซ้ำมาพี่เสือกเอามือปิดไว้ไง ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะน้องๆดูแลร่างกายดีๆโอเคครับเจอกัน สบายสบายสไตล์เราหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์บ้างนะครับ ฝันดีเด้อก่อนนอนก็อย่าลืมไหว้พระไปละเจอกันครับ